สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็นำข่าวดีเฮทั่วไทย ลุ้นแจกเพิ่ม สาม เดือนเริ่มกุมภาพันธ์นี้สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ที่ตอนนี้มีลุ้นนะคะ จะมีเงินเข้าแอปเป๋าตังมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมเพิ่มระยะเวลาใช้จ่าย เพื่อช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนด้วยนะคะ ซึ่งในเนื้อหาข่าวก็ได้พูดถึงโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ซึ่งเตรียมจ่อขยายวงเงินแล้วก็ขยายระยะเวลาด้วยนะคะ ให้ใช้กันยาวๆต่อเนื่องกันไปเลย สาม เดือน ถึงแม้ว่าล่าสุดโครงการคนละครึ่งเฟสสี่จะเข้าครม.ไม่ทันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ เนื่องจากว่าต้องรอการพิจารณาจากทางสภาพัฒน์ก่อน เพราะว่าโครงการนี้จะต้องใช้เงินกู้จากพรก.เงินกู้เพื่อฟื้นฟูแล้วก็เยียวยาเศรษฐกิจก็เลยต้องรอมติจากทางสภาพัฒน์ก่อนนะคะ รายงานข่าวจากกระทรวงการคลังล่าสุดเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสที่สี่ วงเงิน สี่จุดสามห้า หมื่นล้านบาท เมื่อรวมกับวงเงินที่ประชาชนร่วมใช้จ่ายอีก สี่จุดสามห้า หมื่นล้าน จะเท่ากับมีเม็ดเงินเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจรวม แปดจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท ซึ่งจะช่วยกระตุ้น จี ดี พี ได้ประมาณ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ด้านนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้กล่าวไว้ว่าทางกระทรวงการคลังกำลังหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าอาจจะมีการยืดระยะเวลาคนละครึ่งเฟสสี่ออกไปเป็น สาม เดือน พร้อมกับมีเงินเข้ามากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งถ้าเกิดว่ามีรายละเอียดมีความคืบหน้าเพิ่มเติม ทางข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบที่นี่นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ